สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นะคะ กับหัวข้อที่เอ่อรับรองว่าน่าตื่นเต้นแน่นอนค่ะ นั่นก็คือ M หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มินิกัน หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าปืนกลหมุน หก ลำกล้อง
ครับผม
อาวุธที่ได้ชื่อว่าดุดันที่สุดชนิดหนึ่งของโลกเลยนะคะ แล้วก็เป็นอาวุธประจำการในกองทัพไทยที่เอ่อสร้างความสนใจแล้วก็มีการพูดถึงกันพอสมควรทีเดียวค่ะ
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะมาสำรวจข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะครับ ทั้งเรื่องประวัติศาสตร์เอ่อคุณสมบัติทางเทคนิค แล้วก็ที่สำคัญคือการใช้งานจริงของ M หนึ่งร้อยสามสิบสี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริบทของประเทศไทยเรานี่แหละครับ
ค่ะ
ว่าทำไมอาวุธชนิดนี้ถึงเข้ามามีบทบาท แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อยุทธศาสตร์ การป้องกันประเทศของเราบ้างครับ
น่าสนใจมากค่ะ เพราะดูเหมือนว่า M หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เนี่ยไม่ใช่แค่ปืนกลธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่ามีความพิเศษหลายอย่างเลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจถึงแก่นแท้ของมัน ทั้งเรื่องสมรรถนะในสนามรบ ผลกระทบทางจิตวิทยา แล้วก็ภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะเมื่อมันมาประจำการอยู่ที่บ้านเรานี่แหละค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะรอยเรื่องราวของปืนกลสุดโหดกระบอกนี้กันเลยดีกว่านะคะ ต้องบอกว่าจุดกำเนิดของ M หนึ่งร้อยสามสิบสี่ นี่มันน่าสนใจมากนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็ออกแบบขึ้นมาลอยๆ
ครับผม
แต่มันเป็นผลพวงมาจากบทเรียนราคาแพงเลย ในสงครามเวียดนามช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ
ใช่ครับ
ตอนนั้นกองทัพสหรัฐนี่เจอปัญหาใหญ่มากในการรับมือกับข้าศึกในป่าทึบ หรือว่าพวกกองโจรที่แบบผลุบๆโผล่ๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ สภาพแวดล้อมในเวียดนามเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญเลย ทั้งป่าที่รกทึบ แล้วก็ยุทธวิธีการรบแบบกองโจร ที่เขาเน้นซุ่มโจมตีเร็วๆ แล้วก็หายตัวไปทำให้ปืนกลมาตรฐานในยุคนั้นนะครับ อย่าง เอ็ม หกสิบ
อืม เอ็ม หกสิบ
แม้จะดีนะครับ แต่มันก็ยังไม่สามารถสร้างปริมาณการยิงที่หนาแน่นพอ ที่จะแบบกดดันพื้นที่ หรือหยุดยั้งการเคลื่อนไหวของข้าศึกได้อย่างเด็ดขาด คือมันยังขาดอำนาจการยิงที่ต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงพอครับ
แล้วทางออกตอนนั้นคืออะไรคะ ในเมื่อปืนกลที่มีอยู่มันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่
ทาง General Electric ของสหรัฐนะครับ เขาก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมา คือย้อนกลับไปหาแนวคิดเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า นู่นเลย
โอ้โห เก่าขนาดนั้นเลย
ครับ คือปืนกลแกตลิงที่ใช้หลักการมีหลายลำกล้องหมุนยิงสลับกัน แต่ว่าแทนที่จะใช้มือหมุนเหมือนสมัยก่อน เขาเอามอเตอร์ไฟฟ้ามาติด
อ๋อ
นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ ที่ทำให้เกิดอาวุธชนิดใหม่ขึ้นมา
โห จากมือหมุนมาเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า ผลลัพธ์มันคงต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยสิคะเนี่ย
แน่นอนครับ การใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนลำกล้องทั้ง หก ให้หมุนด้วยความเร็วสูงเนี่ยทำให้มันสามารถสาดกระสุนออกมาได้ในอัตราที่เอ่อเหลือเชื่อมากครับ คือสูงสุดถึง หกพัน นัดต่อนาที
หกพัน นัดต่อนาที โหนึกภาพตามแทบไม่ออกเลยนะคะ เสียงมันคงดังสนั่นเหมือนพายุเหล็กจริง ๆ ไม่แปลกใจเลยค่ะที่บางคนเขาเรียกว่าเครื่องตัดหญ้าแห่งสงคราม
ครับผม เพราะกระสุนมันคงพร่างพรูออกมาเหมือนสายน้ำกวาดทุกอย่างที่ขวางหน้าได้เลย คำเปรียบเทียบนั้นเห็นภาพชัดเจนมากครับ เพราะด้วยอัตราการยิงระดับนี้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนพื้นที่เป้าหมายให้กลายเป็นเขตอันตรายถึงขีดสุดได้ในเวลาไม่กี่วินาทีเลย สร้างกำแพงกระสุนที่แบบยากที่จะฝ่าไปได้จริง
ไหนๆพูดถึงความเร็วแล้ว มาดูคุณสมบัติอื่น ๆ ที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่าค่ะ เอ็ม หนึ่งสามสี่ นี่ใช้กระสุนขนาดอะไรเหรอคะ
ๆ ใช้กระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสองคูณห้าสิบเอ็ดมิลลิเมตรเนโตครับ
อ๋อ เนโต
ซึ่งเป็นกระสุนมาตรฐานที่ใช้กันแพร่หลายในกลุ่มประเทศเนโตอยู่แล้ว แล้วก็กองทัพไทยเราก็ใช้กระสุนขนาดนี้อยู่แล้วกับปืนหลายชนิดด้วย
ค่ะ
ให้เรื่องการส่งกำลังบำรุงกระสุนนี้ก็ทำได้สะดวกขึ้น ส่วนอัตราการยิงที่บอกว่าสูงสุด หกพัน นัดต่อนาทีนั้น จริง ๆ แล้วมันสามารถปรับลดลงมาได้นะครับ
ปรับได้ด้วย
ครับ อาจจะเหลือ สองพัน หรือ สี่พัน นัดต่อนาที ก็ขึ้นอยู่กับภารกิจแล้วก็การติดตั้งครับ
แล้วเรื่องระยะยิงล่ะคะ ไกลแค่ไหนคะเนี่ย
ระยะหวังผลของมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน เมตรครับ หรือ หนึ่ง กิโลเมตร
กิโลเมตรหนึ่ง
ครับ ซึ่งก็ถือว่าไกลพอสมควรสำหรับการยิงกดดัน หรือว่าสนับสนุนการเข้าตี แต่หัวใจสำคัญที่ทำให้มันโดดเด่นจริง ๆ เนี่ย ไม่ใช่แค่เรื่องอัตราการยิงสูงอย่างเดียวนะครับ
เหรอคะ ยังมีอะไรอีกคะ นอกจากยิงเร็วแล้ว
คือการออกแบบให้มี หก ลำกล้องหมุนสลับกันยิงนี่แหละครับ ที่เป็นนวัตกรรมสำคัญเลย
อืม
มันช่วยแก้ปัญหาคลาสสิกของปืนกลลำกล้องเดี่ยว นั่นก็คือลำกล้องร้อนจัด
อ๋อ ใช่ใช่
เวลาที่ยิงต่อเนื่องนานๆนะครับ ปืนกลทั่วๆไปยิงไปสักพักก็ต้องหยุดรอให้ลำกล้องเย็นลง หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนลำกล้องสำรอง ซึ่งมันทำให้ขาดความต่อเนื่องในการยิง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ นี่คือเคล็ดลับที่ทำให้ เอ็ม หนึ่งสามสี่ มันยิงได้ต่อเนื่องแบบแทบไม่หยุดพักเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ
เพราะพอลำกล้องหนึ่งยิงไป ลำกล้องอื่นๆ ก็มีเวลาพัก แล้วก็ระบายความร้อนไปเอ่อหกร้อย แปดร้อย นัดต่อนาทีก่อนจะต้องพัก
ถูกต้องครับ ความสามารถในการยิงต่อเนื่องยาวนาน ด้วยอัตราการยิงที่สูงลิ่วแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ทำให้ เอ็ม หนึ่งสามสี่ น่าเกรงขามอย่างแท้จริงเลยครับ ทั้งในเชิงยุทธวิธี คือการคุมพื้นที่
คุมพื้นที่
แล้วก็กดหัวฝ่ายตรงข้ามไม่ให้โงหัวขึ้นมาได้เลย และในเชิงจิตวิทยาด้วยครับ คือเสียงคำรามต่อเนื่องของมัน ที่สร้างความหวาดกลัวอย่างรุนแรงในสนามรบ
พอพูดถึงสนามรบ ภาพจำแรก ๆ ของ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ก็ต้องเป็นสงครามเวียดนามเลยใช่ไหมคะ ที่เห็นมันติดตั้งอยู่บนเฮลิคอปเตอร์
ใช่เลยครับ ภาพที่ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ติดตั้งอยู่ข้างประตูเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงอเนกประสงค์อย่าง ยู เอช วัน Huey
ฮิวีที่คุ้นเคยกัน
ครับ หรือติดตั้งเป็นระบบอาวุธบนเครื่องบินโจมตีขนาดเล็กอย่าง เอ ซี สี่สิบเจ็ด Spooky หรือที่ทหารเรียกกันติดปากว่า Puff the Magic Dragon นะครับ
อ๋อ ชื่อเล่น
ครับ อันนั้นกลายเป็นภาพจำของสงครามเวียดนามไปแล้ว การยิงจากฟ้าลงสู่พื้น ด้วยห่ากระสุนจากมินิกันเนี่ยสร้างความเสียหายแล้วก็ความตื่นตระหนกให้กับกองกำลังเวียดกงแล้วก็เวียดนามเหนืออย่างมหาศาลเลยครับ
โห เสียงรัวกระสุนจากฟ้าที่ไม่หยุดหย่อน คงเป็นฝันร้ายของทหารราบภาคพื้นดินเลยนะคะ แล้วจากเวียดนามข้ามมาที่ประเทศไทยเราบ้าง อาวุธทรงพลังขนาดนี้เข้ามาประจำการในกองทัพไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วเราเอามาใช้ทำอะไรเป็นหลักคะ
มีข้อมูลระบุว่ากองทัพไทยน่าจะเริ่มนำ M หนึ่งสามสี่ มินิกันเข้ามาประจำการในช่วงราวๆปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ครับ
สองห้าสามหนึ่ง
คศ หนึ่งเก้าแปดแปด ครับ วัตถุประสงค์หลักก็คล้ายๆ กับที่สหรัฐใช้ในเวียดนามเลยคือ เน้นติดตั้งบนอากาศยาน โดยเฉพาะพวกเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง และก็สนับสนุนการรบ อย่างเช่นฮอแบบ ยู เอช วัน เอช Huey ที่เราคุ้นเคยกันดี
ค่ะ ฮิวี
หรือรุ่นที่ใหม่และใหญ่กว่าอย่าง ยู เอช หกสิบ Black Hawk ครับ
อ๋อ Black Hawk ก็มี
ครับผม
การติดมินิกันบนฮอแบบนี้มีประโยชน์ยังไงในภารกิจของกองทัพไทยคะ
ประโยชน์หลักเลยก็คือการเพิ่มอำนาจการยิงคุ้มกันครับ
ยิงคุ้มกัน
ลองนึกภาพภารกิจลำเลียงทหารเข้าไปในพื้นที่เสี่ยง หรือพื้นที่ที่อาจมีการซุ่มโจมตี การที่หอคอมีมินิกันคอยยิงกดดันพื้นที่โดยรอบจุดลงจอด หรือเคลียร์พื้นที่ก่อนลงจอดเนี่ย มันจะช่วยลดความเสี่ยงให้กับทหารที่กำลังลงสู่พื้น แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวฮอคอเองด้วยครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ในภารกิจลาดตระเวนตามแนวชายแดน การมีมินิกันก็ช่วยให้นักบิน แล้วก็กำลังพลบนเครื่องอุ่นใจมากขึ้น สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากภาคพื้นดินได้อย่างทันท่วงทีเลย
การยิงสาดกระสุนลงมาจากฟ้า เพื่อเปิดทางหรือกดดันพื้นที่เป้าหมาย ฟังดูเป็นการใช้งานที่ทรงพลังจริง ๆ ค่ะ ทีนี้มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ เลย แล้วก็เคยเป็นกระแสในโลกออนไลน์อยู่พักใหญ่เลยนะคะ
ครับ
คือการที่กองทัพไทยไม่ได้ใช้ M หนึ่งสามสี่ แค่บนฟ้า แต่มีการนำมาติดตั้งบนภาคพื้นดินด้วย
อ๋อครับครับ
โดยเฉพาะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา อันนี้ถือว่าแปลกไหมคะ หรือว่ายังไง
ถือว่าน่าสนใจครับ แล้วก็ไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนัก โดยทั่วไปภาพจำของ M หนึ่งสามสี่ คืออาวุธสำหรับอากาศยาน หรือยานพาหนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การนำมาติดตั้งในบังเกอร์ป้องกันหรือฐานยิงถาวรภาคพื้นดินแบบนี้ แสดงให้เห็นถึงการปรับประยุกต์ใช้งานที่น่าทึ่งของกองทัพไทยเลยครับ ข้อได้เปรียบของการติดตั้งภาคพื้นดินคือ มันสามารถสร้างแนวป้องกันที่แข็งแกร่งมากๆ หากเกิดการปะทะขึ้นมาเนี่ย M หนึ่งสามสี่ สามารถระดมยิงกดดันฝ่ายตรงข้ามได้อย่างรุนแรง ต่อเนื่อง และก็ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขวางกว่าปืนกลหนักทั่วไปหลายเท่าตัวเลยครับ
แล้วทำไมถึงเลือกใช้ที่ชายแดนไทยกัมพูชาเป็นพิเศษคะ มีเหตุผลอะไรไหม
คือพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะบางจุดนะครับ เคยเป็นพื้นที่ที่มีความตึงเครียด แล้วก็เคยเกิดการกระทบกระทั่งกันในอดีต
อ๋อค่ะ
การติดตั้งอาวุธที่มีอำนาจการยิงสูงอย่าง M หนึ่งสามสี่ ในจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญเนี่ย จึงเป็นการส่งสัญญาณถึงความพร้อมในการป้องกันตนเอง แล้วก็เป็นการป้องปรามไม่ให้เกิดการรุกล้ำหรือใช้กำลัง ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ มีข้อมูลว่ากรมสรรพาวุธทหารบกของเรา มีความสามารถในการดูแลรักษา ดัดแปลง แล้วก็ติดตั้งระบบ M หนึ่งสามสี่ สำหรับใช้งานภาคพื้นดินได้เองด้วยนะครับ
โอ้โห ทำได้เองเลย
ครับ อันนี้แสดงถึงขีดความสามารถทางเทคนิคที่ไม่ธรรมดาเลย
พอมีภาพ M หนึ่งสามสี่ ในบังเกอร์ที่ชายแดน เผยแพร่ออกไปนี่กระแสตอบรับจากต่างชาติเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
โอ้โห ค่อนข้างฮือฮาเลยครับ ชาวต่างชาติจำนวนมาก โดยเฉพาะที่คนที่สนใจเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ย แสดงความประหลาดใจแล้วก็ทึ่งไปตามๆกันเลย เพราะอย่างที่บอกไป ภาพจำคือปืนติดหอ
ใช่ค่ะ ติดฮอหรือรถฮัมวี่
ครับ พอมาเห็นมันตั้งอยู่ในบังเกอร์ดินธรรมดาธรรมดาตามแนวชายแดนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย มันเป็นภาพที่ไม่คุ้นตาเอาซะเลย แล้วก็ทำให้หลายคนรู้สึกว่ากองทัพไทยนี้เอาจริงกับการป้องกันชายแดนมาก
มีการเปรียบเทียบกับอะไรบ้างไหมคะ แบบว่าเห็นแล้วนึกถึงอะไร
มีการเปรียบเทียบกับภาพในหนังแอคชั่นฮอลลีวูดดัง ๆ เยอะเลยครับ อย่าง Terminator ที่อาร์โนลด์ถือยิง
อ๋อ ใช่เลย Terminator
หรือในหนัง Predator Fast and Furious อะไรพวกนี้ครับ การเห็นอาวุธระดับนี้ใช้งานจริงในบริบทที่มันต่างออกไป มันเลยสร้างความรู้สึกว้าว แล้วก็ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าทำไมไทยถึงเลือกใช้แนวทางนี้
แล้วนอกเหนือจากความประหลาดใจมีมุมมองเชิงวิเคราะห์อื่น ๆ อีกไหมคะ
ก็มีหลากหลายครับ บางส่วนก็มองว่าเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลนะ ในเชิงยุทธวิธีป้องกัน เพราะมันช่วยเพิ่มอำนาจการยิงณจุดป้องกันได้อย่างมหาศาล เป็นการใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในสถานการณ์เฉพาะหน้า แต่ก็มีบางส่วนที่ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าแล้วก็ความสิ้นเปลืองเหมือนกันครับ
ประเด็นเรื่องความสิ้นเปลืองนี่น่าคิดเหมือนกันนะคะ ยิงนาทีละต้อง หกพัน นัดเนี่ย กระสุนคงหมดคลังแสงกันพอดี
จริงครับ นั่นคือข้อกังวลหลักเลย อัตราการยิงที่สูงขนาดนี้ หมายถึงการบริโภคกระสุนในปริมาณมหาศาล การจะใช้ M หนึ่งสามสี่ ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยจำเป็นต้องมีระบบส่งกำลังบำรุง หรือโลจิสติกส์ที่ดีเยี่ยมมาก
ค่ะ ต้องพร้อม
ๆ ครับ สามารถลำเลียงกระสุนไปเติมได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งมันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะในการปฏิบัติการภาคสนามหรือในพื้นที่ห่างไกลครับ
นอกเหนือเรื่องกระสุนแล้วยังมีข้อจำกัดหรือความท้าทายอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ เรื่องการบำรุงรักษาก็เป็นอีกประเด็นสำคัญเหมือนกัน
การดูแลรักษา
ครับ
M หนึ่งสามสี่ เป็นระบบที่ซับซ้อนกว่าปืนกลทั่วไปพอสมควร เพราะมันมีมอเตอร์ไฟฟ้า มีกลไกหมุนลำกล้องที่ทำงานด้วยความเร็วสูง มันต้องการการดูแลตรวจสอบแล้วก็บำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธี เพื่อให้มั่นใจว่าจะทำงานได้อย่างน่าเชื่อถือเมื่อต้องการใช้งานจริง การขัดข้องกลางคันในสนามรบ อาจส่งผลเสียร้ายแรงได้เลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้น้ำหนักตัวปืนที่ค่อนข้างมาก เห็นว่าบางรุ่นหนักเกือบ สี่สิบ กิโลกรัม
โห หนักมาก
ครับ ทำให้มันไม่ใช่อาวุธที่จะพกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก จำเป็นต้องติดตั้งบนแพลตฟอร์มที่มั่นคงแข็งแรง เช่นยานพาหนะ อากาศยาน หรือฐานยิงที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะครับ
ฟังดูแล้วแม้จะมีอานุภาพร้ายแรง แต่ก็มีข้อจำกัดและความท้าทายในการใช้งานไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เรามามองในภาพใหญ่ขึ้น ผลกระทบในเชิงยุทธศาสตร์ของการมี เอ็ม หนึ่งสามสี่ ประจำการ โดยเฉพาะการนำมาใช้ที่ชายแดนแบบนี้ มันส่งผลยังไงบ้างคะ
ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือการสร้างอำนาจการยับยั้งหรือ deterrence
อำนาจยับยั้งครับ การที่ฝ่ายตรงข้ามหรือผู้ที่อาจคิดไม่ดีเนี่ย รู้ว่าแนวป้องกันของไทยมีอาวุธที่สามารถสาดกระสุนได้นาทีละหลายพันนัดประจำการอยู่ มันย่อมทำให้ต้องคิดหนักขึ้น ก่อนจะตัดสินใจใช้กำลังหรือทำการรุกล้ำใด ๆ เพราะความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นมันจะสูงมาก แค่การมีอยู่ของมันก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนแล้วครับ
เหมือนเป็นการบอกว่าอย่ามาลองดีกับแนวป้องกันนี้นะ อะไรแบบนี้
ประมาณนั้นเลยครับ มันช่วยสร้างสมดุลทางอำนาจในพื้นที่ชายแดนที่อาจมีความเปราะบาง หรือเคยมีความขัดแย้งในอดีต การแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถในการตอบโต้ที่รุนแรงและรวดเร็วเนี่ย เป็นการยืนยันความพร้อม และก็ความมุ่งมั่นของไทยในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของชาติ ซึ่งมันต่างจากการใช้แค่ปืนกลหนักธรรมดา อย่าง เอ็ม ทู Browning หรือ เอฟ เอ็น เอ จี นะครับ
ค่ะ
พวกนั้นแม้จะยิงแรงแต่ความหนาแน่นและความต่อเนื่องของกระสุน เทียบกับ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ไม่ได้เลย
ค่ะ แล้วในมิติทางจิตวิทยาล่ะคะ เสียงของ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ที่ว่าดังสนั่นแล้วก็ต่อเนื่อง มันส่งผลต่อขวัญกำลังใจของทหารทั้งสองฝ่ายยังไงบ้างคะ
ผลทางจิตวิทยานี่มีสูงมากครับสำหรับฝ่ายเรา การมี เอ็ม หนึ่งสามสี่ อยู่ในแนวป้องกัน หรือบินคุ้มกันอยู่เหนือหัวเนี่ยย่อมสร้างความอุ่นใจ และก็ความมั่นใจให้กับกำลังพล
อืม จริงค่ะ
แต่สำหรับฝ่ายตรงข้าม เสียงรัวกระสุนที่เป็นเอกลักษณ์ของ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ซึ่งดังต่อเนื่องเหมือนเลื่อยยนต์ขนาดมหึมา
เหมือนเลื่อยยนต์เลยเหรอคะ
ครับ มันสร้างความหวาดกลัวและก็ความกดดันอย่างรุนแรง สามารถทำให้ทหารข้าศึกเสียขวัญ หยุดชะงัก ลังเลที่จะเคลื่อนที่ หรือแม้กระทั่งตัดสินใจล่าถอยได้เลย นี่คืออาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนอย่างป่าเขา หรือการรบในเวลากลางคืน ที่การมองเห็นมีจำกัด แต่เสียงจะเดินทางไปได้ไกล และก็สร้างแรงกดดันได้ทั่วถึงครับ
ซึ่งทั้งหมดนี้ทั้งการใช้งานจริง การปรับใช้ภาคพื้นดิน แล้วก็ผลกระทบต่างๆ ก็ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของกองทัพไทยในสายตาประชาคมโลกด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การที่กองทัพไทยสามารถจัดหานำเข้าประจำการ และที่สำคัญคือสามารถดูแลรักษา และประยุกต์ใช้งานอาวุธที่มีเทคโนโลยีค่อนข้างสูงอย่าง เอ็ม หนึ่งสามสี่ ได้ โดยเฉพาะการติดตั้งภาคพื้นดินที่น่าทึ่งอันนั้น ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของกองทัพไทยให้ดูมีความทันสมัย มีศักยภาพ แล้วก็มีความจริงจังในการพัฒนากำลังรบเพื่อป้องกันประเทศ ไม่ได้ด้อยไปกว่ากองทัพในหลาย ๆ ประเทศเลยครับ
เมื่อพิจารณาทั้งข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดแล้วนะคะ อนาคตของ เอ็ม หนึ่งสามสี่ ในกองทัพไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ บทบาทของมันจะยังคงสำคัญอยู่ไหม หรืออาจจะมีอะไรมาแทนที่ได้คะ
จากมุมมองของนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงหลาย ๆ ท่านนะครับ เชื่อว่า เอ็ม หนึ่งสามสี่ จะยังคงมีบทบาทสำคัญต่อไปอีกนานพอสมควรเลยครับ โดยเฉพาะใน สอง ภารกิจหลักๆ เลย คือการเป็นอาวุธหลักสำหรับเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ หรือ gunship
Gunship
ครับ หรือฮอลำเลียงที่ต้องการอำนาจยิงคุ้มกันสูงๆ และอีกอย่างคือ การเป็นอาวุธป้องกันฐานที่มั่น หรือจุดยุทธศาสตร์ตามแนวชายแดนภาคพื้นดิน ซึ่งเป็นบทบาทที่มันแสดงประสิทธิภาพได้ดีเยี่ยมอยู่แล้ว
แต่ก็อาจจะต้องมีการพัฒนาหรือปรับปรุงควบคู่กันไปด้วย
ใช่ครับ ประเด็นเรื่องการส่งกำลังบำรุงกระสุน แล้วก็การบำรุงรักษาที่ซับซ้อนเนี่ยยังคงเป็นความท้าทายที่กองทัพต้องบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพต่อไป อาจจะต้องมีการลงทุนในการพัฒนาระบบสนับสนุน เช่น ระบบลำเลียงกระสุนที่ดีขึ้น การฝึกอบรมช่างให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น หรือการวางแผนการซ่อมบำรุงเชิงป้องกันที่เข้มข้น เพื่อให้แน่ใจว่า เอ็ม หนึ่งสามสี่แปด จะพร้อมใช้งานแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนในระยะยาวครับ
มีแนวโน้มว่าจะมีอาวุธประเภท ปืนกลหมุนรุ่นใหม่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาเสริมหรือแทนที่ในอนาคตบ้างไหมคะ
ก็มีความเป็นไปได้ครับ ปัจจุบันมีการพัฒนาปืนกลระบบลำกล้องหมุน ที่ใช้กระสุนขนาดใหญ่ขึ้น อย่างเช่นกระสุนจุดห้าศูนย์ บี เอ็ม จี
จุดห้าศูนย์ที่ใช้กับ เอ็ม ทู
ใช่ครับ เหมือนที่ใช้กับปืนกลหนัก เอ็ม ทู ซึ่งมันก็จะให้ระยะยิงแล้วก็อำนาจทำลายที่สูงกว่าเดิม หรืออาจจะเป็นปืนที่ใช้กระสุนแบบไม่มีปลอก caseless ammunition เพื่อลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มปริมาณกระสุนที่บรรทุกได้
โห ล้ำไปอีก
ครับ แต่เทคโนโลยีเหล่านี้ก็ยังมีราคาแพงอยู่ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งกว่าจะแพร่หลาย แล้วก็เข้ามาประจำการจริงจังครับ
พอเราไล่เลียงเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่กำเนิดในสมรภูมิเวียดนาม สู่การเป็นอาวุธคู่กายฮอไทย และก็การปรากฏตัวในบังเกอร์ชายแดนทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า เอ็ม เอ็ม หนึ่งสามสี่ มินิกันไม่ใช่แค่เหล็กกล้าที่พ่นกระสุนออกมาได้
ครับ
แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจการยิง ที่สามารถกำหนดผลแพ้ชนะในพื้นที่ปะทะย่อยๆ หรือสร้างความได้เปรียบทางยุทธวิธีได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ถูกต้องครับ มันคือเครื่องมือที่เมื่อถูกนำมาใช้อย่างถูกที่ถูกเวลาเนี่ย สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่เกินตัวได้เลย เสียงคำรามของมันก็คือการประกาศศักยภาพในการป้องกันประเทศ และก็สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่อยู่หลังแนวป้องกันนั้น ขณะเดียวกันก็ส่งสารเตือนไปยังฝ่ายตรงข้ามได้อย่างทรงพลังครับ
การเจาะลึกเรื่อง เอ็ม หนึ่งสามสี่ ในวันนี้ทำให้เราเห็นมิติที่หลากหลายของเทคโนโลยีทางทหารเลยนะคะ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของประสิทธิภาพเชิงเทคนิคอย่างเดียว
ครับผม
แต่มันยังเกี่ยวพันกับเรื่องยุทธศาสตร์ จิตวิทยา การปรับตัวให้เข้ากับบริบท แล้วก็แม้กระทั่งภาพลักษณ์ในเวทีระหว่างประเทศด้วย
ใช่เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราได้สำรวจกันเกี่ยวกับ เอ็ม หนึ่งสามสี่ มินิกัน อาวุธที่ทั้งน่าทึ่ง แล้วก็น่าเกรงขาม ซึ่งประจำการอยู่ในกองทัพของเรานี่เองครับ
หวังว่าการพูดคุยกันวันนี้จะมอบมุมมองที่ลึกซึ้งแล้วก็น่าสนใจเกี่ยวกับอาวุธชนิดนี้นะคะ แต่ก่อนจะจากกันไป ดิฉันมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองนำกลับไปขบคิดกันเล่น ๆ ค่ะ
โอ้ น่าสนใจครับ ว่ามาเลยครับ
เมื่อเราพิจารณาถึงข้อจำกัดสำคัญของ M หนึ่งสามสี่ นะคะ ทั้งเรื่องความต้องการกระสุนมหาศาล ที่ส่งผลต่อภาระด้านโลจิสติกส์ แล้วก็ความซับซ้อนในการบำรุงรักษา
ครับ
มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนคะว่า ในอนาคตอันใกล้หรือไกลเนี่ย เทคโนโลยีที่กำลังมาแรงอย่างอากาศยานไร้คนขับติดอาวุธ หรือโดรนสังหาร
อืม โดรน
ที่อาจจะมีความแม่นยำสูงกว่า ใช้กระสุนน้อยกว่า หรือแม้กระทั่งอาวุธพลังงานนำวิถี หรือ directed energy weapons ที่ไม่ต้องใช้กระสุนเลย
ครับ อาวุธเลเซอร์อะไรแบบนั้น
เฉพาะตามแนวชายแดน ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะ